หญ้าพื้นล่างก็ชื้นส่วนตัวเครื่องเราก็เปียกด้วยสตาร์ทไม่ติดมาดูกันครับว่าเป็นเพราะอะไร วันนี้เจอ1เคสนะครับปัญหามาจากการที่เราสตาร์ทไม่ติดเนื่องด้วยตอนกลางคืนฝนตกหนักนะครับแล้วก็หญ้าพื้นล่างก็ชื้น ให้เราเอามือลองสัมผัสดูนะครับตรงนี้จะรู้ว่าเวลาเรากระตุกเนี่ยไฟมันจะออก เนี่ยดูดอันนี้ดูดมือผมเลยนะครับคือมันออกที่บริเวณปลั๊กก็มันมีน้ำอยู่นะครับ มันจึงเป็นเหตุทำให้ลงกราวเพราะฉะนั้นมันจึงไม่ติดนะครับอันนี้คือเส้นผมบางภูเขาหรือเป็นจุดเล็กๆที่เราจะต้องสังเกตนะครับว่าทำไมมันถึงไม่ติดด้วยเหตุที่มันชื้นนั่นเองผมแก้ไขด้วยการทำให้มันสะอาดให้มันแห้งนะครับแล้วก็ผมจะเอาแผ่นยางนี่รองไว้แผ่นยางนี่รองไว้ข้างใต้นะครับ มาดูกัน ปิดโช้คก่อน จะเห็นว่ามันติดเลยนะฮะ ตอนแรกที่สตาร์ทแล้วมันรู้สึกสำลักเพราะว่าผมดึงไปหลายทีกว่าจะรู้ว่าหัวเทียนนั้นมัน spark ลง ground อยู่มันก็เลยรู้สึกว่ามันจะท่วม